สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาตอบคำถามนะสำหรับสาวหรือน้องคนนี้นะคะเมียฝรั่งมือใหม่เนาะเพิ่งย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนาะหนิงอยากจะบอกว่านะคะการใช้ชีวิตในต่างประเทศเนี่ยบางทีถ้าคุณคาดหวังมาเยอะเกินไปอ่ะแต่พอมาเจอความจริงแล้วเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกผิดหวังที่สำคัญนะคะอย่าคาดหวังจนเกินไป ก่อนจะพูดต่อไปฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามหนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ อยากจะบอกว่านะคะการที่คุณย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนาะการได้สามีฝรั่งอย่างที่หนิงเคยพูดหลายๆวิดีโอไม่ได้หมายความว่าเมียฝรั่งทุกคนจะได้สามีฝรั่งมาแล้วจะมีเงินมีทองให้คุณใช้อย่างแบบใช้แบบไม่รู้จักหมดจากสิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะมันดูที่ตัวบุคคลของแต่ละคนแม้แต่ฝรั่งรวยๆบางคนเนี่ยเขาก็ยังรู้จักคำว่าประหยัดบางวันเขาแทบจะไม่ใช้เงินเลยนะคะหนิงอยู่ในโซนของ Fifth Avenue ในแมนฮัตตันนะคะหนิงเห็นค่อนหนิงเห็นแบบฝรั่งหลายๆคนเนี่ยรวยมากๆเลยนะฝรั่งบางคนเนี่ยนะคะมีเงินเยอะมากเลยอะ่ะเป็นถึง billionaire เขายังห่อข้าวมากินเลยบางทีมันไม่ใช่ว่าแบบต้องห่อข้าวทุกวันอะไรอย่างนี้นะบางทีมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่มีเวลาอย่างเงี้ยเขาก็เอาอะไรที่เมียเขาทำมาให้เนี่ยนะคะมาทานที่ทำงานด้วยมากินกับเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเมียเขาห่อทำให้เขาก็ยังเอามาเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าการที่สามีได้สามีฝรั่งมาแล้วเนี่ยสามีบอกว่านี่เธอเธอต้องประหยัดอย่างนี้นะเธอต้องประหยัดอย่างโน้นนะเธออย่าซื้อแบบนี้นะเธออย่ากินแบบนี้นะอันนี้มันแพงไปหรือว่าแบบนี้มัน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 แพงเกินไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องปกติเออไม่ใช่มันไม่ได้เป็นไม่ใช่ว่ามันผิดปกติมันคือเรื่องปกติ <laughs> พูดผิดมันเป็นเรื่องปกตินะคะบางทีเราอาจจะมองว่าเฮ้ยอย่างเช่นอาหนิงอาจจะยกตัวอย่างอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยมะละกอขึ้นเต็มสามารถปลูกได้ถูกไหมแต่มะละกอที่อเมริกาเนี่ยโคตรแพงเลยแม้แต่หนิงเองเนี่ยบางทีหนิงยังหามะละกอไม่เจอเลยกว่าจะหามะละกอได้เหมือนหาทองคำนะคะมันมาแบบมันหายากเพราะมันแพงและที่สำคัญนะคะมะละกอเม็กซิกันอะไรเงี้ยมันก็ฝรั่งเขาไม่กินมะละกอสุกเอ้ยมะฝรั่งเขาไม่ได้กินมะละกอดิบเขากินมะละกอสุกเพราะฉะนั้นไอ้ที่พอเจอมะละกอมาคือมันก็เหลืองหมดแล้วอะไรเงี้ยคือสุกพร้อมกินอ่ะเพราะง่ายๆแต่เราคนไทยเรากินมะละกอดิบถูกป่ะเพื่อเรามาตำส้มตำเพราะฉะนั้นมันก็เลยสวนทางกันแต่มะละกอสุกเนี่ยหาไม่ยากหรอกค่ะหาเยอะมากได้เยอะมากกินเกือบกินเกือบทุกวันแต่มะละกอดิบเนี่ยหายากมากนะคะสิ่งที่หนิงเวลาหนิงทำหนิงอยากกินมะละกอหนิงทำไงหนิงอยากกินส้มตำหนิงก็ไปเอาตำถั่วแทนนะคะหรือตำแตงแทนตำแตงเนี่ยถูกมากๆนะคะซื้อทำบ่อยๆหรือว่าตำหัวแครอทผสมกับหัวไชเท้าอะไรเงี้ยคืออะไรก็ได้ที่มันแบบว่าเอามาแทนกันได้หนิงทำนะไม่ได้หมายความว่าไม่มีเงินซื้อเหรอ มีเงินซื้อแต่มันก็บางทีมันมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการแต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าบางทีดูแล้วเฮ้ยมันแพงเกินไปแกแพงเกินเหตุเราก็ไม่ซื้อเราก็กินอย่างอื่นแทนได้นั่นนะคือสิ่งที่ที่หนึ่งทำเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่อย่างพอเพียงนะคะค่าครองชีพที่ไทยเนี่ยคุณมองว่าแพงแล้วที่อเมริกาเนี่ยหรือว่าที่ต่างประเทศแพงมากกว่าเพราะฉะนั้นการที่สามีบอกให้เราประหยัด มันไม่ได้ว่า เขาไม่มีตังค์ มันไม่ได้หมายความว่า คุณจะถลุงเงินได้ทุกบาททุกสตางค์คนทำงานเขาก็เหนื่อยนะคะกว่าเขาจะได้เงินมาเขาก็อยากจะให้คุณใช้อย่างคุ้มค่าใช้อย่างประหยัดนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาคุณมาแล้วเนี่ยนะคะบางทีสามีบอกแบบอย่างเขาเรียกอะไรบอกคุณอีกอย่างหนึ่งแต่คุณคิดอีกอย่างหนึ่งแล้วคุณต้องการอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณทุกข์ใจนะคะทำให้คุณไม่ใช่ทำให้คุณรู้สึกแบบนอยทำให้คุณรู้สึกแบบแย่อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปตีค่าการที่เขาบอกให้เราประหยัดเพราะว่าเขาไม่มีเงินอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะบางทีเราต้องอยู่กับความเป็นจริงด้วยว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าในสถานการณ์แบบนี้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะคะแพงทั่วโลกเนาะ จากที่หนิงเคยมาอยู่หนิงเล่าให้ฟังเลยหนิงมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยค่าน้ำมันนี่แค่สองดอลกว่าๆ สองจุดสาม ดอลกว่าๆทุกวันนี้สี่ดอลสามดอลกว่าเกือบสี่ดอล นะคะเพราะฉะนั้นมันขึ้นเท่าตัวเลยเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเมื่อก่อนเนี่ยหนิงซื้อหนิงไปไปห้างนะคะซื้อของเข้าบ้านเนี่ย สองสามร้อย ของนี่เต็มรถเลยทุกวันนี้ห้าร้อยนี่ยังรู้สึกโล่งๆไม่ครึ่งรถเลยนะคะซึ่งมันแตกต่างกันมากของแพงมากขึ้นทุกวันคุณต้องอยู่กับสถานการณ์แต่ของแพงเยอะของแพงขึ้นมากแต่เรายังหาเงินได้เท่าเดิมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องช่วยสามีประหยัดนะคะมาแล้วต้องรู้จักประหยัดต้องรู้จักมองว่าอะไรควรไม่ควรมันไม่ได้หมายความว่าจนไม่ได้หมายความว่ามองแล้วมาอยู่แล้วฝรั่งไม่ให้กินแบบนั้นฝรั่งไม่ให้กินแบบนี้จนไม่ใช่มันไม่ใช่นะคะคุณอยู่อย่างพอเพียงมันไม่ได้หมาย สิ่งหลายๆคนที่มองว่าเฮ้ยพี่หนิงหนูเห็นคลิปวิดีโอบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเมียฝรั่งลำบากมากต้องโน่นนี่นั่นมันก็แล้วแต่คนแล้วแต่ที่นะคะเพราะฉะนั้นเราเราไปพูดหรือเปรียบเทียบกันไม่ได้คนที่เขาสบายเขาก็สบายเขากินอยู่ปกติ เขาก็ยังใช้ชีวิตปกตินะคะต่อให้ของแพงแค่ไหนเขาก็ใช้ชีวิตปกติเพราะเขามีเงินมันก็ไม่ได้หมายความว่าเมียฝรั่งทุกคนจะต้องแบบห่อข้าวไปกินหรือการห่อข้าวไปกินเป็นสิ่งเลวร้ายมันไม่ใช่สิ่งเลวร้ายเลยนะคะเป็นสิ่งที่แบบธรรมดาหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราประหยัดเวลาการไปต่อคิวอาหารซื้ออาหารเนี่ยใช้เวลานานเพราะว่ามันมันคิวยาวคนเยอะเขาก็คือประหยัดเวลาห่อข้าวไปกินนะคะก็อย่างเช่นพักช่วงพักเบรกมีแค่เวลาชั่วโมงเดียวก็จะไปต่อแถวเข้าคิวซื้อของกินดีๆอย่างเงี้ยร้านอาหารดีๆมันก็ต้องใช้เวลาสั่งก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงเบรกมันก็หมดเวลาเบรกมันก็หมดแล้วเอาเวลาไหนนะทำเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเขาก็ต้องห่อข้าวไปกินง่ายสุดพอไปถึงปุ๊บก็ใส่ไมโครเวฟเลยทุกที่เลยซึ่งหนิงเห็นเกือบทุกที่เลยที่หนิงไปทำงานมีไมโครเวฟให้นะคะเขาก็มีห่อข้าวมีตู้เย็นให้พอเราเอาข้าวไปเราใส่ตู้เย็นพอเราจะห่อพอเราถึงเวลากินเราก็เอาใส่ไมโครเวฟเวฟแล้วเราก็กินร้อนๆได้ทุกคนทำแบบนี้ค่ะไม่ไม่ได้หมายความว่าฝรั่งห่อข้าวไปกินแล้วจะจนไม่ใช่นะคะไม่ใช่เลยมันเป็นเรื่องปกติมามันเป็นการแบบทำงานเพราะฝรั่งที่นี่ไม่มีการแบบ late งานคืองานเวลาคือเวลาเขาจะ fix เวลาแบบสำคัญมากๆนะคะซึ่งคนไทยเราอ่า late สิบนาทียี่สิบนาทีเป็นเรื่องปกติแต่ที่นี่ไม่ได้เพราะฉะนั้น เขาจะประหยัดเวลารู้จักคุณค่าของเวลาพร้อมๆกับรู้รู้จักคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยเพราะการหาเงินมันไม่ใช่เรื่องง่ายฝรั่งรู้ถึงตรงจุดนี้เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่าคาดหวังเยอะจนเกินไปให้อยู่กับความจริงแล้วชีวิตคุณจะมีความสุขไปแล้วบ๊ายบายค่ะ